สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่ออสูรต่างดาวที่ถูกผนึกไว้ออกอาละวาด มนุษย์และสัตว์เทพเจ้าจึงต้องผนึกกำลังต่อสู้เพื่อปกป้องโลกกับ Rebirth of Mothra กำเนิดใหม่มอธร่า เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ที่ภูเขาแห่งหนึ่งในจังหวัดฮอกไกโด บริษัทโฮโกกุกำลังลักลอบตัดไม้ สัตว์ป่าต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอด คนงานคนนี้ดันขับรถไปชนอะไรบางอย่างเข้า มันดูคล้ายซากฟอสซิลขนาดใหญ่ยักษ์ โกโตที่เป็นผู้จัดการจึงมาตรวจสอบ เขางัดวัตถุลึกลับออกมาจากซากฟอสซิล โดยที่ไม่รู้เลยว่าเขาเพิ่งปลดปล่อยอสูรยักษ์ที่ถูกผนึกไว้ สิ่งที่โกโตงัดออกมามันคือโล่อิเลียส ชาวอิเลียสใช้มันผนึกอสูรยักษ์บรรพกาล อีกด้านหนึ่งที่เกาะอินแฟนเกาะของมอธร่า เหล่าอิเลียสสัมผัสได้ถึงการกลับมาของอสูรร้าย จะต้องหาทางหยุดก่อนที่มันจะคืนชีพ ทางด้านโกโตเขากลับมาที่บ้าน เขาเอาโล่แห่งอิเลียสมาห้อยคอวากาบะลูกสาวเขา เช้าวันรุ่งขึ้นวากาบะก็มีอาการประหลาดคล้ายกับถูกผีเข้า เธอทำร้ายไทกิที่เป็นพี่ แถมยังกินจุผิดปกติมาก วากาบะถูกสะกดจิต คนที่ทำก็คือเบบิล่า เธอคือชาวอิเลียส แต่เบบิล่าเกลียดชังมนุษย์ เธอต้องการใช้โล่แห่งอิเลียสปลุกอสูรยักษ์เพื่อยึดครองโลก แถมเธอยังสะกดจิตน้องหมาให้ไล่งับไทกิด้วย เบบิล่าจับคุณแม่มัดไว้ เธอกำลังเขมือบขนมจนหมดบ้าน เธอไม่ทันสังเกตว่าเหล่าอิเลียสมาถึงแล้ว โมกับลอร่ามาเพื่อชิงโล่แห่งอิเลียสคืนจากเบบิล่า พวกโมมีแฟรี่ผีเสื้อน้อยที่คอยปกป้อง แต่เบบิล่าเองก็มีมังกรจิ๋วการุการุคอยช่วย การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดจนข้าวของกระจัดกระจายเต็มบ้าน จริงๆแล้วโมกับลอร่าและเบบิล่าทั้ง3คนเป็นพี่น้องแท้ๆ แต่เบบิล่าเกลียดชังมนุษย์ที่ทำลายโลกทำลายธรรมชาติ เธอจึงทำแบบนี้ ส่วนโมกับลอร่ายังอยู่ข้างมนุษย์ เพราะมนุษย์นั้นก็มีทั้งคนดีและคนชั่ว การต่อสู้ตัดสินแพ้ชนะยาก เพราะทั้งแฟรี่และเจ้าการุการุมีพลังที่สูสีกันมาก แต่พวกโมมีไทกิคอยช่วย ไทกิเหวี่ยงตะข่ายจับตัวพวกเบบิล่า แต่การุการุแรงเยอะมาก ลำพังคุณแม่กับไทกิไม่มีทางหยุดมันได้ การุการุยิงบีมจู่โจมกลับ แฟรี่บินมารับการโจมตีแทน จนบาดเจ็บสาหัสมาก และไม่สามารถสู้ต่อได้ พวกเบบิล่าจึงหนีไปแล้ว จริงๆ แล้วซากฟอสซิลเมื่อตอนต้นเรื่อง คือหินผนึกอสูรยักษ์ สิ่งที่ถูกผนึกไว้ มันคือเดสกิโดราอสูรยักษ์จักรวาล มันดูดกลืนพลังงานจากดาวเคราะห์ เมื่อ 65 ล้านปีก่อนมีมนุษย์ เดสกิโดรามาที่ดาวโลก เหล่าอิเลียสและเผ่าพันธุ์มอธราช่วยกันต่อสู้ และใช้โล่แห่งอิเลียสผนึกมันไว้ และตอนนี้เบบิล่าคิดที่จะปลุกเดสกิโดรา fairy บาดเจ็บจนบินไม่ได้เหล่าอิเลียสจึงขอร้องให้พวกไทกิช่วย ทางด้านเบบิล่าเธอมาถึงหินผนึกแล้ว เธอสะกดจิตโกโตให้ขับรถขนระเบิดไปที่หินผนึก และการุการุยิง beam จุดชนวนระเบิดทำลายหินผนึกจนแหลกเป็นชิ้นๆ เบบิล่ากำลังจะปลดปล่อยเดสกิโดราแต่แล้วทันใดนั้นพวกอิเลียสก็มาถึง ไทกิใช้เครื่องบินบังคับโฉบการุการุและชิงโล่แห่งอิเลียสกลับคืนมาได้ แต่สายไปแล้วหินผนึกถูกทำลายแต่กระจายเป็นวงกว้างอย่างกับภูเขาไฟระเบิดยังไงอย่างนั้นเดสกิโดราตื่นขึ้นมาแล้ว มันกำลังสูบกลืนพลังงานจากโลก หากมันฟื้นคืนพลังเต็มที่ มันจะยิ่งแข็งแกร่งและดุร้ายมากเหล่าอิเลียสพาพวกไทกิหนีเพื่อหลบให้พ้นรัศมีแรงระเบิด โมฝากโล่แห่งอิเลียสให้วากาบะเก็บไว้ และบอกให้เด็กๆรีบหนีไปซะ สิ่งเดียวที่จะกำจัดเดสกิโดราได้คงมีแต่มอธร่าเท่านั้น แม้มอธร่าจะเพิ่งวางไข่และอายุมากแล้ว แต่หากปล่อยเดสกิโดราสูบกลืนพลังต่อไปละก็ โลกแตกแน่ๆเหล่าอิเลียสจึงรวมพลังร้องเพลงเพื่ออัญเชิญมอธร่า แต่ก็ต้องสุดแล้วแต่มอธร่าว่ามันจะมาไหม แน่นอนมอธร่าตอบรับ แม้จะอ่อนแรงและอายุมาก แต่มันก็จะสู้ ไม่นานนักมอธร่าก็มาถึง มันกระหน่ำปล่อย beam ถล่มเดสกิโดรามอธร่าบินโฉบเข้าประชิดแล้วปล่อยละอองสายฟ้า ตราบใดที่เดสกิโดรายังอยู่ในละอองนี้ มันจะโดนสายฟ้ากระหน่ำฟาดแบบ infinity แต่เดสกิโดรามันแข็งแกร่งมากขนาดยังไม่ฟื้นพลังเต็มที่ แต่การโจมตีแต่ละครั้งรุนแรงในระดับที่ทำให้เกิดแผ่นดินแยก เดสกิโดรางับ และเหวี่ยงมอธร่ากระแทกกับพื้นโลก มอธร่ากำลังแย่ ในขณะเดียวกัน ลูกของมอธร่าที่เกาะอินแฟนก็ฟักเป็นตัวแล้ว แม้จะเพิ่งลืมตาดูโลก แต่เหล่าอีเลียสมั่นใจว่าหากลูกมอธร่ามาช่วยสู้ จะต้องกำจัดเดสกิโดราได้เหล่าอีเลียสจึงร้องเพลงเพื่ออัญเชิญมอธร่าน้อยมาที่สนามรบ อีกด้านหนึ่งเดสกิโดรากระหน่ำโจมตีถล่มมอธร่าอย่างบ้าคลั่ง มอธร่าไม่ไหวจำเป็นต้องถอยไม่งั้นตายแน่ โชคดีที่โล่แห่งอีเลียสสามารถรักษาอาการบาดเจ็บได้ วากาบะกับไทกิจึงรวมพลังเพ่งสมาธิ และส่งพลังเพื่อรักษามอธร่า อีกด้านหนึ่งลูกมอธร่าข้ามทะเลข้ามน้ำบุกป่าฝ่าดงกระดึบกระดึบจนในที่สุดก็มาถึงแล้ว แม้จะเพิ่งลืมตาดูโลก แต่มันกล้าหาญมาก ลูกมอธร่ากระหน่ำยิงไหมพิษใส่เดสกิโดราโจมตีอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มาก เดสกิโดราฉีกไหมพิษจนแหลกเป็นชิ้นๆ และโจมตีกลับด้วยลูกไฟยักษ์ มันตรงเข้าประชิดแล้วเหยียบลูกมอธราก่อนจะงับและสะบัดไปมาอย่างบ้าคลั่ง มันกำลังจะเขมือบเจ้าหนอนน้อย มอธราไม่รอช้า มันกระหน่ำยิง beam ถล่มเดสกิโดราช่วยลูกมันไว้ สองมอธร่าผนึกกำลังโจมตีใส่เดสกิโดรายิงถล่มอย่างต่อเนื่องงัดทุก skill ออกมาสู้แต่เดสกิโดราแข็งแกร่งมากไม่มีวี่แววว่ามันจะแพ้มันไม่บาดเจ็บเลยสักนิดมอธร่าบินไปเกาะหลังเดสกิโดราและใช้พลังทั้งหมดที่เหลือกระหน่ำปล่อยสายฟ้าแต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้มอธร่าไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องถอยไม่งั้นตายแน่มันบินไปมารอบๆหลอกให้เดสกิโดราปล่อยลูกไฟถล่มเขื่อนจนน้ำแตกไหลทะลักสาดกระแทกเดสกิโดราจนลอยหายไปกับน้ำมอธร่าอาศัยจังหวะนี้บินมาช่วยลูกและบินหนีไปได้แต่มันบาดเจ็บสาหัสมากคงไปไม่ถึงเกาะอินแฟนแน่ๆมอธร่าตกลงไปในน้ำมันกำลังจะตายมันรู้ว่ายังไงก็ไม่รอดมันจึงบอกลูกถึงวิธีที่อาจจะกำจัดเดสกิโดราได้ก่อนที่มอธร่าจะจมหายลงไปใต้น้ำอีกด้านหนึ่งเจ้าเดสกิโดราสูบกลืนพลังงานจากโลกจนแข็งแกร่งเต็มที่มันมีปีกและสามารถบินได้ตอนนี้เหลือมอธร่าเพียงตัวเดียวแล้วมันทำตามคำสั่งเสียของแม่มอธร่าน้อยเดินทางข้ามทะเลข้ามน้ำมาที่เกาะยาคุเกาะที่ได้รับยกย่องเป็นมรดกโลกบนเกาะเต็มไปด้วยต้นไม้ที่มีอายุเป็นพันปีและว่ากันว่ามีต้นไม้ที่เก่าแก่จนไม่สามารถตรวจสอบอายุได้และมันก็คือต้นไม้ต้นนี้ต้นไม้ที่อัดแน่นไปด้วยพลังธรรมชาติก่อนตายมอธร่าบอกลูกมันว่าทางเดียวที่จะกำจัดเดสกิโดราคือจะต้องสร้างรังบนต้นไม้ต้นนี้มอธร่าดูดซับพลังธรรมชาติและตอนนี้มันพัฒนาร่างจนกลายเป็นมอธร่าที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลกถึงเวลาส่งเจ้าเดสกิโดราให้ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงมอธร่าทะยานเข้าหาเดสกิโดราลูกไฟยักษ์ของเจ้ามังกรไม่ขนาผิวมอธร่าเลยสักนิดมอธร่าโจมตีกลับด้วย beam เลเซอร์แล้วบินโฉบกระแทกจนเดสกิโดราดิ่งกระแทกพื้นมอธร่าร่างนี้มันคือสัตว์เทพเจ้าชัดๆมันสามารถแยกร่างเป็นผีเสื้อนับไม่ถ้วนกระหน่ำโจมตีเดสกิโดราอะไรมันจะแค่โทษป่านนั้นก่อนจะยิงถล่มด้วยลำแสงสายฟ้าขนาดใหญ่ยักษ์อลังการงานสร้างถล่มเจ้าเดสกิโดราจนโงหัวไม่ขึ้นเดสกิโดราไม่มีทางเลือกมันใช้พลังทั้งหมดที่มีเติมพันกับการโจมตีครั้งสุดท้ายแต่มันก็โดนมอธร่าโฉบกระแทกจนลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงการุการุเองก็โดนลูกหลงไปด้วยจนพังยับผมก็เพิ่งรู้ว่าการุการุเป็นหุ่นยนต์นั้นเนี่ยโดยเหล่าอิเลียสก็ช่วยชีวิตเบบิล่าไว้ทางด้านสองอสูรยักษ์มอธร่าทะยานขึ้นฝามันบินโฉบสร้างอาณาเขตพลังเป็นวงกว้างแล้วจู่โจมเดสกิโดราจนหมดสภาพและเหล่าอิเลียสทำการผนึกเดสกิโดราไว้อีกครั้งผมคิดว่ามอธร่าทรงพลังขนาดนี้ทำไมไม่กำจัดเดสกิโดราไปผนึกมันไว้เดี๋ยวมันก็หลุดออกมาอาละวาดและธรรมชาติที่ถูกเดสกิโดราสูบกลืนพลังมอธร่าก็สามารถทำให้กลับมามีชีวิตได้ เจ้าดากาล่าพลางตัวอยู่ใต้น้ำแล้วคอยยิงบีมโจมตี แต่มอธร่าก็กระพือปีกสร้างละอองสายฟ้า โจมตีเจ้าดากาล่าจนมันโผล่ขึ้นมาแล้วสอง kaiju ยักษ์ปะทะกันดุเดือดมาก ดากาล่าทะยานขึ้นมากัดปีกมอธร่า มันเหวี่ยงมอธร่ากระแทกกับภูเขาแล้วกระทืบซ้ำแต่มอธร่าแข็งแกร่งมาก มันดีดดากาล่าทิ้ง ดากาล่าไม่มีทางเลือก มอธร่าแข็งแกร่งกว่าที่มันคิดไว้ มันจึงบินหนี โดยมอธร่าก็บินตามไปอย่างไม่ลดละ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่ออสูรยักษ์มลพิษ จากยุคบรรพกาลตื่นขึ้น และทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า จึงเป็นอีกครั้งที่มอธร่าจะต้องยืนหยัดสู้เพื่อปกป้องโลกกับ Rebirth of Mothra กำเนิดใหม่มอธร่า 2 เรื่องราวจะสนุกสุดมัน และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ณชายฝั่งหมู่เกาะโอกินาวาในขณะที่ชาวประมงกำลังจับปลา ก็มีปลาดาวลึกลับโผล่มาจู่โจมพวกเขา เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านแตกตื่นกันมาก จนไม่กล้าออกเรือไปหาปลากันแล้ว แต่นางาเซกับโคทานิกลับคิดว่าถ้าจับสัตว์ประหลาดใต้ทะเลลึกได้ เราจะต้องดังเป็นพลุแตกและรวยเละแน่ๆ พวกเขาจึงออกไปจับมัน อีกด้านหนึ่งในขณะที่คุเรไนกำลังเก็บดอกไม้ เธอก็เจอเข้ากับสัตว์ลึกลับ คุเรไนกรีดลั่น เธอเผ่นหนีจนป่าราบ แต่เจ้าสัตว์ลึกลับก็ตามเธอมาด้วย และมันดูเป็นมิตร สัตว์ลึกลับตัวนี้คือโกโก้ ต่อมาในขณะกำลังเดินกลับบ้าน คูเดไนก็เจอโจทย์เก่า คือโยจังกับโคเฮ คูเดไนเคยทำให้ทั้งคู่โดนทำโทษ ทั้งคู่จึงกะจะมาเอาคืนบ้าง แต่แล้วทันใดนั้นเบบิล่าก็โผล่มา และเธอมาเพื่อชิงตัวโกโก้ คูเดไนกับเพื่อนๆจึงพาโกโก้เผ่นหนีสุดชีวิต ในขณะที่เด็กทั้งสามกำลังแย่ เหล่าอีเลียสก็โผล่มาช่วย และก็ได้เข้าปะทะกับเบบิล่า เด็กทั้งสามจึงอาศัยจังหวะนี้เผ่นหนีไปที่ชายหาด เป็นจุดที่มีคนพลุกพล่าน เบบิล่าจึงหยุดตามล่า โดยโมกับลอร่าก็บอกว่าเหตุผลที่เบบิล่าต้องการโกโก้ นั่นก็เพราะโกโก้คือสมบัติชีวภาพที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อนานมาแล้ว โกโก้คือกุญแจที่จะปลดปล่อยพลังมหาศาล และเบบิล่าก็จะใช้พลังนั้นเพื่อยึดครองโลก โกโก้ถูกสร้างขึ้นโดยอาณาจักรโบราณที่ชื่อนิไลคาไน แต่นิไลคาไนนั้นล่มสลายไปนานแล้ว และก็จมอยู่ใต้ทะเลลึก ในขณะที่กำลังคุยกันอยู่นั้น จู่ๆก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้น นั่นก็เพราะเจ้าดากาล่า kaiju โบราณหนึ่งใน kaiju ที่นิไลคาไนเคยสร้างได้ตื่นขึ้นมาแล้ว มันโจมตีเรือดำน้ำจนพังยับ และกำลังว่ายน้ำท่าผีเสื้อตรงไปยังเกาะโอกินาวา อีกด้านหนึ่งโกโก้พาเหล่าเด็กๆมายังพีระมิดนิไลคาไนที่จมอยู่ใต้ทะเลลึก โกโก้ดำลงไปใต้น้ำและใช้พลังอำนาจทำให้พีระมิดโผล่ขึ้นมาอยู่เหนือน้ำ โดยเบบิล่าก็บังคับให้นางาเซกับโคทานิจับโกโก้มาให้เธอให้ได้ และก็ได้บุกขึ้นมาบนพีระมิดด้วย เป็นเวลาเดียวกับที่ดากาล่ามาถึงแล้วพีระมิดตรวจพบเจ้าดากาล่าและกระหน่ำยิงถล่มใส่มัน แต่ดากาล่าไม่บาดเจ็บเลยสักนิด มันยิงบีมโจมตีกลับอย่างบ้าคลั่งจนพีระมิดเสียหายหนักมาก ดากาล่ากระหน่ำโจมตีอยู่สักพักก่อนจะเปลี่ยนเป้าหมายและว่ายน้ำตรงไปยังเกาะโอกินาวาคืนปล่อยไว้เกาะโอกินาวาคงโดนถล่มจนราบคาบ โมกับลอร่าจึงบินขึ้นไปบนท้องฟ้า และทำการร้องเพลงเพื่ออัญเชิญมอธร่าให้มาช่วย คงมีแต่มอธร่าเท่านั้นที่จะต่อกรกับดากาล่าได้ และในที่สุดมอธร่าก็ขานรับ และกำลังตรงไปหาเจ้าดากาล่า อีกด้านหนึ่งดากาล่ามันมาถึงเมืองโอกินาวาและทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ผู้คนหวาดกลัวต่างพากันเผ่นหนีสุดชีวิต ดากาล่าคำรามลั่น มันเหยียบย่ำตึกจนพังยับ มันคือ kaiju ที่ถูกสร้างขึ้นจาก DNA สัตว์โบราณ ผสมผสานกับมลพิษ มันเคยอาละวาดแบบนี้เมื่อนานมาแล้ว เป็นเหตุผลที่มันถูกผนึกไว้ และตอนนี้มันตื่นขึ้น และมันจะทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก แต่แล้วทันใดนั้น มอธร่าก็บินมาถึงเมืองโอกินาวา ดากาล่าเห็นดังนั้น มันจึงดำหนีลงไปใต้น้ำแล้วกระหน่ำยิงถล่มมอธร่า ดากาล่าทะยานขึ้นฟ้าบินตามมอธร่าสอง kaiju ยักษ์บินมาถึงพีระมิด ทันทีที่เข้าใกล้พีระมิด เจ้าดากาล่าก็ถูกโจมตี มันจึงเปลี่ยนทิศและบินเข้าไปในป่าแล้ว โดยมอธร่าก็บินตามไปอย่างกระชั้นชิด มอธร่ายิงบีมโจมตีแล้วพุ่งชนซ้ำจนดากาล่าตกลงไปในน้ำ เจ้าดากาล่าพลางตัวอยู่ใต้น้ำแล้วคอยยิงบีมโจมตี แต่มอธร่าก็กระพือปีกสร้างละอองสายฟ้า โจมตีเจ้าดากาล่าจนมันโผล่ขึ้นมาแล้ว สอง kaiju ยักษ์ปะทะกันดุเดือดมาก ดากาล่าทะยานขึ้นมากัดปีกมอธร่า มันเหวี่ยงมอธร่ากระแทกกับภูเขาแล้วกระทืบซ้ำ แต่มอธร่าแข็งแกร่งมาก มันดีดดากาล่าทิ้ง ดากาล่าไม่มีทางเลือก มอธร่าแข็งแกร่งกว่าที่มันคิดไว้ มันจึงบินหนี โดยมอธร่าก็บินตามไปอย่างไม่ลดละ แต่แล้วดากาล่าก็คิดแผนได้ มันดำดิ่งลงไปใต้ทะเลลึกเพื่อหลบให้พ้นลำแสงทำลายล้างของมอธร่า จากนั้นมันก็ควงสว่านใต้น้ำเพื่อสร้างเกลียวคลื่น เจ้าดากาล่ากำลังสร้างเฮอริเคนปลาดาวพิษ กว่ามอธร่าจะรู้ตัวก็ติดอยู่ใจกลางเฮอริเคนปลาดาวพิษไปซะแล้ว มอธร่ากำลังแย่ มันหมุนติ้วๆอยู่ใจกลางพายุ และมีฝูงปลาดาวพิษเกาะติดอยู่เต็มตัว โดยเหล่าอิเลียสก็พยายามช่วย แต่ก็กำจัดปลาดาวพิษได้เพียงน้อยนิด เจ้าดากาล่าอาศัยจังหวะนี้ทะยานขึ้นมาชนมอธร่า มอธร่าลอยไปกระแทกกับยอดพีระมิด และบาดเจ็บสาหัสมาก ทั้งโดนพิษ แถมยังโดนอัดจนน่วม เจ้าดากาล่าตรงเข้างับปีกมอธร่า แล้วลากมอธร่าให้จมลงไปใต้น้ำ ดากาล่างัดพลังทั้งหมดที่มีออกมากระหน่ำโจมตีมอธร่า คืนยังเป็นแบบนี้ มอธร่าคงตุยแน่ๆ แต่แล้วทันใดนั้นพีระมิดก็แบ่งพลังส่วนหนึ่งให้มอธร่า แล้วยิงสายฟ้าโจมตีดากาล่า มอธร่าจึงอาศัยจังหวะนี้บินหนีขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วไปนอนพักอยู่บนยอดพีระมิด ปลาดาวพวกนี้มีพิษร้ายแรงมาก มันเกาะติดอยู่เต็มตัวมอธร่า มอธร่ากำลังตุยอย่างช้าๆ อีกด้านหนึ่งคูเรไนกับเพื่อนๆที่ติดอยู่ในพีระมิดก็กำลังโดนพวกโอทานิทำร้าย แต่แล้วทันใดนั้นโฮโลแกรมขององค์หญิงอยู่นะที่ถูกโปรแกรมให้ปกป้องพีระมิดก็โผล่มา แล้วยิงสายฟ้าโจมตีใส่พวกโอทานิ ทางด้านเจ้าดากาล่ามันก็ดูดกลืนมลพิษในทะเล จนมันกลายเป็นร่างสุดยอด ที่แข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า มันยิงบีมโจมตีพีระมิด มอธร่าที่นอนเจ็บอยู่บนยอดพีระมิดก็พลอยโดนโจมตีไปด้วย ทางด้านองค์หญิงอยู่นะ เธอบอกว่าโกโก้คือสมบัติชีวภาพที่ชาวนิไลคาไนสร้างขึ้น มันมีพลังมหาศาลมาก หากนำโกโก้ไปหามอธร่า โกโก้จะช่วยกำจัดปลาดาวพิษ และเพิ่มพลังให้มอธร่าได้ โดยพีระมิดก็กำลังจะถล่มลงมาแล้ว เพราะมอธร่ากับดากาล่ากำลังปะทะกันอยู่ข้างนอก แม้จะบาดเจ็บจนขยับตัวไม่ได้ แต่มอธร่าก็ปักหลักสู้อย่างไม่ยอมแพ้ องค์หญิงอยู่นะถ่ายโอนพลังทั้งหมดให้มอธร่า มอธร่าใช้พลังนี้โจมตีใส่ดากาล่า พีระมิดเองก็ช่วยต่อสู้ กระหน่ำโจมตีดากาล่าจนมันกระเด็นตกทะเลไปแล้ว เหล่าคนที่อยู่ในพีระมิดต่างพากันเผ่นหนีสุดชีวิต จนในที่สุดก็ออกมาได้ คูเรไนกอดลาโกโก้เป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นโกโก้ก็กลายเป็นพลังงาน แล้วลอยกระจายฟุ้งทั่วตัวมอธร่า มอธร่าได้รับพลังมหาศาลจากตัวโกโก้ พวกปลาดาวพิษถูกกำจัดไปจนหมดเกลี้ยง อาการบาดเจ็บของมอธร่าหายเป็นปลิดทิ้ง และแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า แถมยังมีบาเรียปกคลุมทั่วทั้งร่าง ลำแสงสายฟ้าของดากาล่ายิงไม่เข้ามอธร่ายิงบีมใส่ดากาล่ากระหน่ำโจมตีกลับอย่างบ้าคลั่ง มอธร่าบินโฉบในความเร็วที่สูงมาก จนทำให้เกิดทะเลแยก เพื่อเปิดทางให้เหล่าเด็กๆเผ่นหนีไปจากที่นี่ ส่วนเจ้าดากาล่ามันมามุกเดิมอีกแล้ว มันดำหนีลงไปใต้น้ำแล้วยิงบีมโจมตีมอธร่า โดยมอธร่าที่ได้รับพลังจากโกโก้ มันจึงสามารถแปลงร่างเป็นอความอธร่า kaiju ยักษ์ที่มีหางหมีคลีบเคลื่อนที่ใต้น้ำได้เร็วมากๆ มอธร่าดำดิ่งลงไปใต้น้ำพุ่ง speed ในความเร็วที่สูงมาก ลำแสงสายฟ้าของดากาล่าไม่ขนาผิวมันเลยสักนิด สอง kaiju ยักษ์ต่างงัดพลังทั้งหมดที่มีออกมาสู้ ลำแสงของมอธร่ามีพลังโจมตีที่โหดโคตรๆเจ้าดากาล่าถึงกับลงไปนอนดิ้น แต่ดากาล่าก็ไม่ยอมแพ้ มันควงสว่านสร้างกงจักรโจมตี แต่ X Thunder Beam ของมอธร่าก็รุนแรงกว่าหลายเท่า โดยมอธร่าก็ทำการแยกร่างเป็นผีเสื้อตัวเล็ก พุ่งเข้าไปในปากดากาล่าเพื่อทำลายต่อมผลิตปลาดาวพิษ โจมตีมันจากภายในร่าง มอธร่าบินทะลวงออกมาจากตัวดากาล่าก่อนจะกลับคืนร่าง แล้วโจมตีปิดฉากด้วยมวลพลังแสงขนาดยักษ์ที่รุนแรงมาก จนดากาล่าแหลกสลายไปพร้อมกับพีระมิด อาณาจักรนิไลคาไนจมลงสู่ใต้ก้นทะเลอีกครั้ง ส่วนพวกเด็กๆก็หนีขึ้นมาบนชายฝั่งอย่างปลอดภัยด้วย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อคิงกิโดรา kaiju บรรพกาลจากต่างดาวบุกมายังโลก เพื่อทำลายล้างและเขมือบทุกสิ่งมีชีวิต มอธร่าจึงต้องยืนหยัดสู้เพื่อปกป้องกับ Rebirth of Mothra เรื่องราวจะสนุกสุดมันและตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ ลึกลงไปในโบราณสถานบนเกาะอินแฟน เบเวล่ากำลังขโมยหินศักดิ์สิทธิ์ของชาวอิเลียส โดยโมกับลอร่าก็ตรงเข้าขัดขวาง เบเวล่าเก็บหินไว้หนึ่งชิ้น ส่วนอีกสองชิ้นเธอโยนทิ้งไว้ให้โมกับลอร่า เบเวล่ามีแผนจะกำจัดคิงกิโดรา kaiju บรรพกาลต่างดาวที่กำลังบุกมาอย่างโลก คิงกิโดราแฝงตัวมากับอุกกาบาตมันดิ่งมงพื้นโลกที่เมืองคัตสึยามะทำให้เกิดแผ่นดินไหวและผืนป่าถูกทำลายจนราบคาบ แรงโน้มถ่วงผิดเพี้ยน จนเศษดินเศษหินลอยกระจายเต็มท้องฟ้า และในเช้าวันรุ่งขึ้น คิงกิโดราก็เริ่มออกอาละวาด ทุกคนหวาดกลัวต่างพากันเผ่นหนีสุดชีวิต เมื่อเห็นมังกรทองสามหัวบินอยู่บนท้องฟ้า คิงกิโดราบินชนตึกจนพังพินาศ แค่มันกระพือปีกก็ทำให้เกิดลมพายุ พัดพาทุกสิ่งทุกอย่างลอยกระจายไปคนละทิศ มันยังไม่ใช้พลังเลยด้วยซ้ำ แค่บินโฉบทั้งเมืองก็เกือบจะกลายเป็นเศษซาก คิงกิโดราสูบกลืนพลังจากมนุษย์ โดยเฉพาะเด็กๆ มันจับเด็กๆมาขังไว้ในโดมทรงกลมขนาดยักษ์ มันเก็บไว้รอเขมือบแบบจุกๆ เหมือนตอนกินหมูกระทะ โดยน้องชายกับน้องสาวของโชตะก็โดนจับไปด้วย แต่โชตะก็ช่วยพวกเขาไม่ได้ ทางด้านโมกับลอร่าก็มาถึง และทำการร้องเพลงเพื่ออัญเชิญมอธร่า คงมีแต่มอธร่าเท่านั้นที่จะกำจัดคิงกิโดราได้ โดยมอธร่าก็ขานรับและกำลังบินมาช่วย ในขณะที่คิงกิโดรากำลังจะเขมือบเด็กๆที่จับมานั้น มอธร่าก็มาถึงแล้วยิง beam ถล่มใส่คิงกิโดรามอธร่ากระหน่ำโจมตีอย่างต่อเนื่อง แต่คิงกิโดรากลับไม่บาดเจ็บเลยสักนิด มอธร่างัดทุกพลังที่มีออกมาสู้ มันควงสว่านดิ่งลงมาโจมตี แต่ก็ไม่ขนาผิวคิงกิโดราเลยสักนิด โมกับลอร่าถึงกับอึ้ง คิงกิโดราแข็งแกร่งกว่าที่คิดไว้มาก และถึงเวลาแล้วที่มันจะเอาคืนบ้าง คิงกิโดราปล่อย Gravity Beam โจมตีมอธร่าก่อนจะกระพือปีกและโจมตีซ้ำด้วยพายุสายฟ้า จากนั้นก็เหยียบมอธร่าอัดกระแทกกับพื้นโลก จนมอธร่าแบนเป็นกล้วยปิ้ง คิงกิโดราแข็งแกร่งเกินไป มันกัดขย้ำและเหวี่ยงมอธร่าขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วปล่อย Gravity Beam โจมตีซ้ำจนมอธร่าหมดสภาพ คิงกิโดราบินกลับเข้ามาในเมืองอีกรอบ มันต้องการเขมือบเด็กๆมากกว่านี้ เด็กๆทั่วประเทศญี่ปุ่นโดนจับไปเป็นจำนวนมาก คิงกิโดราปล่อยลำแสง Gravity Beam ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า จนทั้งเมืองแหลกเป็นชิ้นๆ ทางด้านเบเวล่าที่เพิ่งมาถึงนั้น เธอก็โดนฝูงหนอนยักษ์ตวัดรัด แล้วโดนฉุดกระชากลากเข้าไปในรังของคิงกิโดรา ฝูงหนอนยักษ์กำลังจะจับตัวโชตะด้วย แต่แล้วโมก็โผล่มาช่วย ตอนนี้เหลือเพียงแค่โมกับแฟรี่ ส่วนเบเวล่ากับลอร่าถูกจับไปแล้ว เพื่อความปลอดภัยโมจึงบอกให้โชตะมากับเธอด้วย ทั้งคู่เดินทางไปหามอธร่าที่นอนบาดเจ็บอยู่ไม่ไกลนัก โดยมอธร่าก็บอกว่าตัวมันเองในตอนนี้ไม่มีทางเอาชนะคิงกิโดราได้ ทางเดียวที่จะชนะคือต้องย้อนเวลาไปยังยุคครีเทเชียส ในยุคนั้นคิงกิโดรายังเป็นแค่วัยรุ่น มันยังไม่แข็งแกร่งขนาดนี้ แต่การจะเปิดประตูมิติเพื่อส่งมอธร่าไปยุคครีเทเชียสต้องใช้พลังมหาศาลมาก โมเพียงคนเดียวน่ะทำได้ แต่เธอจะต้องใช้พลังชีวิตทั้งหมดที่มี นั่นแปลว่าเธอจะต้องตุย แต่โมก็ไม่มีทางเลือก มันเป็นทางเดียวที่จะกำจัดคิงกิโดราได้ โมใช้พลังทั้งหมดเปิดประตูมิติ และในที่สุดเธอก็ส่งมอธร่ามายังยุคครีเทเชียสได้ ทางด้านโม เธอใช้พลังชีวิตไปจนหมดเกลี้ยง แล้วก็กลายเป็นไอติมแท่ง อีกด้านหนึ่งในยุคครีเทเชียสในขณะที่ทีเร็กกำลังไล่เขมือบไทรเซราทอปคิงกิโดราที่ในยุคนั้นยังเป็นแค่วัยรุ่นก็โผล่มา มันกัดขย้ำแล้วกำลังจะเขมือบทีเร็กกับไทรเซราทอปเป็นเวลาเดียวกับที่มอธร่ามาถึง แล้วยิง beam โจมตีคิงกิโดราทุกการโจมตีที่คิงกิโดราได้รับทำให้ตัวมันที่อยู่ในอนาคตบาดเจ็บไปด้วย แต่แม้จะยังโตไม่เต็มที่คิงกิโดราก็ยังแข็งแกร่งมากๆ มันตวัดหางฟาดมอธร่าจนลงไปนอนกองกับพื้น แล้วปล่อยลูกไฟยักษ์โจมตีซ้ำแต่มอธร่าไม่ยอมแพ้ มันบินเข้าประชิด แล้วใช้กรงเล็บจิกหัวคิงกิโดราสองอสูรยักษ์ต่างงัดพลังทั้งหมดที่มีออกมาสู้ ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมแพ้ มอธร่าบินเร็วกว่า มันบินหลบทุกการโจมตีได้ แต่แล้วคิงกิโดราก็พุ่งเข้าประชิด มันกัดขย้ำแล้วเหวี่ยงมอธร่าอัดกระแทกกับพื้นโลก คิงกิโดราไม่ปล่อยให้มอธร่าตั้งตัวได้ มันตรงเข้างับ แล้วฉีกกระชากปีกของมอธร่าจนขาดรุ่งริ่ง แล้วปล่อย Gravity Beam โจมตีระยะประชิด จนมอธร่าบาดเจ็บสาหัสมาก โดยมอธร่าก็เหลือบไปเห็นภูเขาไฟที่กำลังปะทุ ทันใดนั้นมันก็คิดแผนได้ มอธร่ารวบรวมพลังที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด กระพือปีกโปรยละอองสายฟ้าโจมตีคิงกิโดรา จากนั้นก็จิกหัวมันไว้ แล้วพามันบินขึ้นไปยังภูเขาไฟที่กำลังปะทุ มอธร่าโยนคิงกิโดราลงไปในปล่องลาวาร้อนๆจนระเบิดตุ้มเกิดเป็นโกโก้คลันช์เมื่อคิงกิโดราในยุคครีเทเชียสตุยไปแล้ว มันทำให้คิงกิโดราที่อยู่ในอนาคตตุยไปด้วย เด็กๆที่ถูกจับมาขังไว้จึงเป็นอิสระแล้ว ทางด้านมอธร่าแม้จะบินหนีออกมาจากปล่องภูเขาไฟได้ แต่มันก็บาดเจ็บสาหัสมาก และกำลังจะสู่ขิตในอีกไม่ช้า แต่แล้วเหล่าบรรพบุรุษของมอธร่าที่มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทเชียสก็โผล่มา แล้วช่วยกันปล่อยใยไหมห่อหุ้มตัวมอธร่าเพื่อฟื้นฟูพลังให้ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ในอนาคตคิงกิโดราที่น่าจะตุยไปแล้ว มันกลับยังมีชีวิต และมันสูบกลืนเด็กๆเข้าไปอีกรอบ แต่ถ้าคิงกิโดรายังมีชีวิต นั่นก็แปลว่ามอธร่าก็ต้องยังมีชีวิตด้วย เมื่ออดีตมีการเปลี่ยนแปลง อนาคตก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย มอธร่าที่ได้รับการรักษาจากบรรพบุรุษในยุคครีเทเชียสอยู่ในรังไหมจนถึงปัจจุบัน และได้พัฒนาร่างจนกลายเป็นอาร์เมอร์มอธร่า เป็นมอธร่าที่มีเกราะปกคลุมทั่วทั้งร่าง แม้แต่ Gravity Beam ของคิงกิโดราที่รุนแรงสุดๆนั้นก็ทำอะไรมอธร่าไม่ได้ มอธร่าบินโฉบแล้วเอาหัวพุ่งชนคิงกิโดราจนมันลงไปนอนดิ้น คิงกิโดรากลายเป็นฝ่ายถูกต้อน พลังของมันนั้นทำอะไรมอธร่าไม่ได้ มอธร่าบินโฉบตัดปีกคิงกิโดรา จากนั้นก็ปิดฉากด้วย Accel Dash Buster พุ่งทะลวงผ่านร่างจนคิงกิโดราแหลกสลายกลายเป็นอากาศธาตุ หลังจากกำจัดคิงกิโดราได้ มอธร่าก็พัฒนาร่างกลายเป็น Eternal มอธร่าแล้วก็ได้รวมพลังกับเหล่าอีเลียส ชุบชีวิตโมขึ้นมาอีกครั้ง และเหล่าเด็กๆที่ถูกคิงกิโดราจับตัวไปก็เป็นอิสระและกลับมาอย่างปลอดภัยด้วย ก็จบกันไปแล้วครับกับ Rebirth of Mothra เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย